สวัสดีครับ บริษัท Thaiagency วันนี้นะครับ ลูกค้าได้ส่งกระบอกไฮดรอลิกเข้ามาตรวจสอบ เนื่องจากมีการรั่วซึมของกระบอกไฮดรอลิกครับ ให้ช่างตรวจสอบว่า สาเหตุของการรั่วซึมเกิดที่ไหน จุดไหนแล้วก็เกิดการรั่วเพราะสาเหตุอะไรครับ ครับหลังจากที่ตรวจสอบแล้วเราพบว่ามีการรั่วซึมของกระบอกไฮดรอลิกตรงที่ ฝาหน้าครับ เดี๋ยวจะมีการรื้อเพื่อจะเช็คดูว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับ ครับหลังจากที่เราได้ตรวจสอบว่ากระบอกไฮดรอลิกรั่วเพราะสาเหตุอะไร แล้วเราก็เจอแล้วครับ คือ ชุดซีล O-ring backup มีการขาดเสียหายครับ แล้วสาเหตุที่เกิดจากการขาดเสียหายนี่เกิดจากได้หลายสาเหตุครับ อาจจะเป็นเพราะ ซีลหมดอายุหมดสภาพจึงโดนแรงดันของน้ำมัน ที่ค่อนข้างจะแรงแล้วทำให้เกิดการขาดเสียหายได้ครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้คือเราต้องทำการเปลี่ยน ชุดซีลใหม่ทั้งหมดครับ นี่คือการที่เราได้เปลี่ยนชุดซีลใหม่ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบเข้ากระบอกไฮดรอลิกเพื่อจะตรวจสอบดูว่า ซีลชุดใหม่จะสามารถใช้งานได้ตามปกติไหม หลังจากที่เราเปลี่ยนซีลชุดใหม่เข้าไปแล้ว ตอนนี้จะถึงขั้นตอนที่ เราจะ ตรวจเช็คว่าซีลที่เปลี่ยนไปสามารถใช้งานได้ตามปกติไหม มาลองดูนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้ทำการตรวจสอบ กระบอกไฮดรอลิกที่เปลี่ยนชุดซีลใหม่เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่า กระบอกไฮดรอลิกสามารถใช้งานได้เป็นปกติครับ และนี่คือการแก้ไขชุดซีลที่ มีการรั่วซึมของกระบอกไฮดรอลิกครับ ขอบคุณครับ